ทรอยกำลังจัดส่งอุปกรณ์ที่จะทำให้ทุกอย่างมีขนาดใหญ่ขึ้นได้ ระวังนะ ทรอย รถสว่านวายร้ายกำลังข้ามทางรถไฟไม่ดูสี่ดูแปด รถสว่านวายร้ายหลบไป โอ้ไม่ รถสว่านวายร้ายตัวใหญ่ขึ้นแล้ว รถสว่านยักษ์กำลังไล่ทรอย ต้องช่วยทรอยนะทุกคน
Uh-huh.
ซุปเปอร์ทรัคได้เวลาแปลงร่าง สไปเดอร์ทรัคและมาทิลด้าคือทีมกู้ภัยในวันนี้ เร็วขึ้นอีก เกือบแล้ว โอ้ไม่ เจ้ารถสว่านกำลังทำร้ายทรอย ไม่ต้องกลัวนะทรอย ความช่วยเหลือมาแล้ว ใยแมงมุมแข็งแรงพอที่จะหยุดสว่านไหม เย้ สว่านใช้การไม่ได้แล้ว อยู่กับทรอยนะ มาทิลด้า ระวังนะซุปเปอร์ทรัครถสว่านยักษ์กำลังจะชนแล้ว โอ้ เกือบไปแล้วนะ ยายบังตาได้ไม่นานหรอก นายจะหยุดเขาได้ยังไง
Hmm.
ยายบังตาทำให้รถสว่านโมโห โอ้โอรถสว่านกลับมามองเห็นแล้ว เร็วไม่พอหรอกเจ้ารถสว่านวายร้าย ซุปเปอร์ทรัคมีเซอร์ไพรส์ให้นาย หวังว่ายายแมงมุมจะหยุดเขาได้นะ เยี่ยม ยายแมงมุมซูเปอร์สไปเดอร์แข็งแรงกว่าเหล็ก เขากำลังใช้ทางเบี่ยง ตามหาทรอยให้เจอก่อนรถสว่านวายร้ายกันเถอะ แผ่นดินไหว รถสว่านยักษ์น่าจะอยู่แถวๆนี้ โอ้ไม่ เจ้ารถสว่านวายร้ายขวางทางรถไฟ ทรอย นายต้องช้าลงหน่อย โอ้ไม่ ทรอยหยุดไม่ทันเวลาแน่ๆ ใช้แรงทั้งหมดที่มีเลยซุปเปอร์ทรัค มาทิลด้ากำลังใช้เบรกด้วยเหมือนกัน ทุกคนโอเคไหม ซุปเปอร์ทรัครถสว่านกำลังลงมือโจมตีแล้ว ได้เวลาใช้ เอส ที สามพัน
Uh-huh.
ปืนเปลี่ยนขนาดยอดเลย ขอพระคุ้มครองนะ ปืนเปลี่ยนขนาดลดการโจมตีจนไร้ผล เป็นจังหวะที่ลงตัวเลยซุปเปอร์ทรัค มาทิลด้าจะจัดการกับเจ้ารถสว่านวายร้ายเอง เคลียร์ทางของทรอยได้เลยนะซุปเปอร์ทรัค ทรอยไปต่อได้แล้ว ได้ถูกจับแล้วนะ
Uh-uh.
วันนี้เจ้ารถสว่านวายร้ายเหลือตัวนิดเดียว สวัสดีทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่
Mm-hmm.
นายทำแว่นกันแดดตกลงไปในแม่น้ำเหรอ
Mm. Oh. Mm? Hey. Uh-huh.
โอ้โอดูเหมือนจะมีบางอย่างเกิดขึ้นเรารีบไปดูกันเถอะ
Mm? Uh-huh. Mm-hmm.
เหมือนวอเตอร์กำลังถือเค้กวันเกิดนะ โอ้โอ โอ้ไม่
Ha.
ใช่แล้วนายต้องไปดับไฟ
Uh-uh. Mm-hmm. Uh-huh. Huh? Oh. Uh-huh. Ha. Mm? Hmm. Hmm.
วอเตอร์พาเด็กๆไปที่ปลอดภัยเร็ว
Mm. Mm. Huh? Oh. Oh.
เด็กๆกลัวกันมาก ดูเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วนะ
Mm?
Mm. Ha. Hey. Hey.
แบบนั้นละ
Ha. Uh-huh. Mm-hmm.
วู้ฮู้ ดูเหมือนไฟจะดับหมดแล้วนะ เก่งมากซุปเปอร์ทรัค
Oh. Oh. Hmm.
โอ้ไม่ ไฟกำลังไหม้สะพาน ทำได้ดีมาก เด็กๆปลอดภัยแล้ว
Uh-huh. Mm.
ไม่นะ สะพานเสียหายจากไฟไหม้ ซุปเปอร์ทรัคทำอะไรสักอย่าง
Uh-huh.
ไม่เป็นไรนะเบบี้ ซุปเปอร์ทรัคมีทางช่วย
Uh-huh. Mm.
โอ้โอว้าว เหลือเชื่อไปเลย เยี่ยมมากซุปเปอร์ทรัค
Uh-huh.
อ๋อ มันเป็นวันเกิดของเธอเหรอเบบี้ ฉันจะไม่ยอมให้วอเตอร์เข้าใกล้เค้กแน่ๆ ขอให้มีความสุขนะเด็กๆ ว้าว น่าประทับใจมาก มีใครบางคนกำลังประสบเหตุนะซุปเปอร์ทรัคนายควรไปตอนนี้เลย
Uh-huh.
วันนี้เด็กๆจะต้องเรียนเกี่ยวกับอาชีพในอนาคตของพวกเขา ซุปเปอร์ทรัค นายต้องเข้าไปห้ามนะ น่าสงสารจัง แอมเบอร์มาช่วยแล้วนะ
Mm.
แบบนั้นละเบนมีน้ำใจเสมอ
Oh.
ซุปเปอร์ทรัค เราต้องจับเขาเอาไว้ ใช่เลย ทีมตำรวจลาดตระเวน
Aha.
หยุดนะเบบี้ เบบี้ วันนี้ต้องเรียนเกี่ยวกับอาชีพที่จะทำเมื่อเธอโตขึ้นไม่ใช่เหรอ เด็กก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำ ซุปเปอร์ทรัค ช่วยด้วย
Mhm. Aha. Uh-huh.
โอ้ไม่ ไม่เป็นไรนะเพื่อน ซุปเปอร์ทรัคกำลังมาช่วยเธอ เบบี้ กระโดดขึ้นซุปเปอร์ทรัคเลย กระโดดเลย
Aha.
เบบี้ เธอคือฮีโร่นะ กระโดด นี่คือเวลาที่ต้องใช้ เอส ที สามพัน
Hey. Ha. Hey.
ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัค นายทำสำเร็จ เอาละเพื่อนตัวน้อย ตัดสินใจได้หรือยังว่าอยากจะเป็นอะไรเมื่อโตขึ้น เธออยากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แบบซุปเปอร์ทรัคงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่แปลกใจเลยสักนิด เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมนะเบบี้ พวกเขาเป็นร่างโคลนของซุปเปอร์ทรัคเหรอ หวังว่าจะเป็นร่างโคลนนิสัยดีๆนะ โอ้ไม่ ร่างโคลนซุปเปอร์ทรัคนิสัยไม่ดี และพวกเขามีตั้งสามคัน นายไม่ได้ฝันไปนะซุปเปอร์ทรัคน่าเป็นร่างโคลนนิสัยไม่ดี โอ้ไม่ แครี่คิดว่าซุปเปอร์ทรัคเป็นขโมย เธอต้องการขนมเค้กคืน นายต้องจัดการร่างโคลนทั้งหมดนะซุปเปอร์ทรัคได้เวลาแปลงร่าง
Uh-huh.
มาจัดการพวกเขากันเถอะ เก่งมากซุปเปอร์ทรัคจัดการร่างโคลนนี้ได้แล้ว โอ้ไม่ ร่างโคลนแปลงร่างได้แบบนายเลย ร่างโคลนสว่านหนีไปได้อีกแล้ว ตามไปซุปเปอร์ทรัคเกือบถึงตัวแล้ว ซุปเปอร์ทรัคนั่นมันร่างโคลนอีกคันหนึ่ง จัดการเขากันเถอะ นายถูกจับแล้ว โอ้ไม่ ร่างโคลนหนีไปทางอากาศ ซุปเปอร์ทรัคทำอะไรสักอย่าง มาทิลด้าและแฟรงค์กำลังไล่ตามร่างโคลนเหมือนกัน โอ้ไม่ มาทิลด้าและแฟรงค์กำลังเข้าใจซุปเปอร์ทรัคผิดเกี่ยวกับร่างโคลน จับซุปเปอร์ทรัคไปไม่ได้นะ เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ รู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าเข้าใจผิด มีร่างโคลนอีกคัน นั่นคือหลักฐานความบริสุทธิ์ของซุปเปอร์ทรัคยอมได้แล้วนะ เจ้าร่างโคลน ทีมกู้ภัยกำลังตามตัว นายหนีไม่พ้นหรอก โอ้ไม่ ร่างโคลนแปลงร่างเป็นเครื่องยิงลูกไฟ หวังว่าเขาจะไม่ใช้ลูกไฟยิงนายนะ ไฟขวางทางแล้ว แฟรงค์คนเดียวดับไฟไม่ได้หรอก นายต้องร่วมมือกับแฟรงค์ดับไฟ
Hmm.
ได้เวลาใช้ เอส พี สามพัน สายดับเพลิงจะดับไฟก่อนที่มันจะลุกลาม ร่างโคลนหนีไปแล้ว คราวนี้จะหาเขาได้ยังไง
Mm?
ได้ยินไหม เฮลิคอปเตอร์โคลน เขาจะพาไปเจอร่างโคลนที่เหลือ ด็อกเตอร์ซิกอีกแล้ว ใครจะรับผิดชอบความวุ่นวายนี้ วุ่นกันไปทุกที่ โชคดีที่ทีมกู้ภัยเข้ามาจัดการแล้ว นายมีแผนที่จะทำอะไรอีกด็อกเตอร์ซิก ร่างโคลนกำลังเข้ามาโจมตีแล้ว เตรียมพร้อมนะ
Ha.
ด็อกเตอร์ซิกใช้ตัวควบคุมเพื่อสั่งการร่างโคลน นายต้องไปเอามาจากเขา
Uh-huh.
ซุปเปอร์ทรัค ระวัง แฟรงค์จะดูเจ้าเครื่องยิงลูกไฟเอง
Hmm.
มาทิลด้าไม่ยอมให้เจ้าสว่านมาขวางทางนายหรอกซุปเปอร์ทรัค ร่างโคลนเฮลิคอปเตอร์จะทำทุกอย่างเพื่อหยุดนาย ร่างโคลนถูกควบคุมแล้ว
Uh-huh.
เป็นทีมเวิร์กที่เยี่ยมมากทุกคน
Uh-huh. Uh-huh.
ได้เวลาจัดการด็อกเตอร์ซิก นายยังมีเรื่องที่ต้องตามแก้อีกนะด็อกเตอร์ซิก ไม่ต้องห่วง ร่างโคลนพวกนี้จะช่วยเอง ทำได้ดีมากเด็กๆ
Mm-hmm. Uh-huh.
มีอะไรเหรอ นั่นรถตำรวจเหรอ
Hmm. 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 Ha.
เขาหนีไปแล้ว แปลกมากๆ
Mm. Huh.
โอ้ไม่ เด็กๆร้องกันใหญ่เลย โดนใบสั่งงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงนะเด็กๆ มันไม่ใช่ใบสั่งจริงๆ เรื่องนี้มีกลิ่นตูตู
Oh. Ah. Ah.
เขาขโมยกรวยจราจร ทำอะไรหน่อยสิซุปเปอร์ทรัค เขาคิดว่าเขาเจ๋ง แต่ไม่ใช่เลย จับเขาให้ได้ซุปเปอร์ทรัค
Mm-hmm.
เป็นไอเดียที่ดี รถตำรวจ
Huh? Mm?
Ha. Oh.
เรียกมาทิลด้ามาช่วยเธอ รถตำรวจต้องการความช่วยเหลือของเธอเพื่อจับคนร้ายนะมาทิลด้า
Oh.
ระวังเขาวางระเบิดไข่
Oh.
ระวังนะมันลื่นและมองทางลำบาก ได้เวลาใช้ เอส ที สามพัน ได้ผล ฟองถูกเป่าไปแล้ว
Ah. Ah. Oh.
เขาหายไปไหนแล้ว
Hmm?
ในกล่องลังนั้นล่ะ
Hmm. Mm-hmm. Aha.
เอาละดูซิว่าเขาคือใครกัน
Ah.
ขอให้สนุกในการไปโรงพักนะครอกโคไม
Wow. Hey.
ขอบคุณซุปเปอร์ทรัคนะที่ทำให้คนร้ายบนท้องถนนลดลง มาดูกันว่าเราเรียนรู้อะไรกันไปบ้าง เยี่ยมเลยพวกเธอทั้งหมดสอบผ่านการขับขี่ และเธอก็ได้อีกหนึ่งบทเรียน ต้องทำตามกฎไม่งั้นจะจบลงแบบครอกโคไม ทำได้ดีมากเลยทุกคน